สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำประตูบานเลื่อนแบบที่เหมาะสำหรับทาว์นโฮมหรือเหมาะกับพื้นที่ที่มีไม่มากนะครับ วันนี้ก็จะทำให้เราสามารถเปิดประตูได้กว้างขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าวิธีการทำนั้นทำยังไงครับ วิธีการทำนะครับ เราก็จะแบ่งความยาวของประตูเป็นบานเล็กๆ บานละ 60-80 เซนนะครับ โดยแต่ละบานนั้นเนี่ยก็จะมีล้อแบบหมุนได้รอบทิศทางบานละ 1 ตัวครับ บูชของประตูเราก็จะวางสลับคว่ำหงายกันนะครับ โดยเมื่อเรานำมาประกอบเป็นประตูแล้ว มันก็จะสบกันพอดีครับ เฉพาะประตูบานสุดท้ายนะครับ ที่จะมีล้อทั้งหมด 2 ตัว หลังจากนั้นเราก็จะเซาะร่องปูนนะครับ ไปตามแนวที่ล้อวิ่ง เริ่มประกอบจากประตูบานแรกก่อนเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เริ่มประกอบทีละบานไปเรื่อยๆจนครบ หลังจากที่เราวางประตูครบหมดทุกบานแล้ว เราก็จะต้องเชื่อมล็อกตัวบูทเหล็กเอาไว้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำล้อประคองไปใส่ไว้ที่ตรงรางด้านบนของประตู ซึ่งในวันนี้เราจะใส่ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันครับ ติดตั้งประตูเปิดปิดสำหรับเข้าออกเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานจริง หลังจากทำเสาประตูหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้อตัวสุดท้ายเราจะต้องเชื่อมตายเอาไว้ เพื่อที่จะเป็นการบังคับทิศทางให้กับล้อตัวอื่นๆ หลังจากที่เราได้ทดลองประตูเสร็จแล้วนะครับ ว่าการเลื่อนไหลของประตูนั้นไม่มีปัญหาใดๆ ก็มาสู่ของขั้นตอนการเก็บสีและก็เก็บงานให้เรียบร้อยครับ สำหรับเพื่อนๆที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สามารถกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับรายละเอียดหรือช่องทางการติดต่อสามารถดูได้ทางด้านล่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ร้านหรือว่า LINE ร้านสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน